มากันแล้ว
สวยแล้ว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้น้องนาพามาเที่ยวตลาดนัดอ่าหน้าโรงเรียนเสาให้นะคะ ตลาดตอนเย็นนะคะ ตลาดใหญ่มากเลยนะคะ เพื่อนๆ เมื่อเช้า เมื่อเช้าซื้อแก้วมังกรมาโลละสี่สิบบาทไม่น่าเลยถ้าตอนเย็นรู้ว่าต้องต้องมากับมึงนะกูไม่ซื้อ
ซื้อไหนมา
หน้าโรงเรียนเสาให้ อืม มีขนมปัง เดินพามาเดินชมตลาดนะคะ ตลาดนัดหน้าโรงเรียนเสาให้นะคะ มีหมูกระทะ มายกหมูกระทะ
ขนมไหมจ้าสิบบาทจ้า
แกงไตปลา อาจจะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ตลาด แม่จะเอาขนมจีนใช่ไหม
เดินดูก่อนก็ได้แม่
เราจะไปซอยไหนก่อนดีวะ เยอะจัด ไปไปซอยนู้นกัน เยอะมากเลยนะคะน่าเดินไม่ถูกเลย อันนี้ปลา มากับน้องหยกนะคะ น้องตีมาไม่ไหวเนาะ
มาไม่ไหว มันมาเรื่องเดียว
มากับน้องหยก แพงอยู่ มันลูกใหญ่ไง มีร้านซูชินะคะ มีกรอบ มีมีรสต้มต้มยำเนี่ย เนี่ยมาเดิน เดินกับน้องหยก เยอะมากเลย พาเพื่อนๆชมก่อนนะคะ แกงถุง
อันนี้เห็ดสาม
ผัดอะไร ที่ผัดอะไรอะ แกงถุงอะ
อันไหนจ้าถามได้นะ
มีผัดผัก
น้ำผัดเห็ดสามสิบบาทจ้ะ ข้างในสามสิบ ข้างในสามสิบผัดนกสาม
ซื้อกับข้าวแกงถุงนะคะ อันนี้เท่าไหร่อะคะ
อันไหนจ๊ะสี่สิบจ้ะ
อันนี้
นี่สามสิบ
จะผัดผัก
นี่สี่สิบ
กิน แม่ฝากซื้ออย่างเดียวเหรอ เอาผัดผัก อันนี้ก็อยากกินทำไงดี เอานี้ดีกว่า เอายก ยกเอากระเป๋าให้หน่อย เดี๋ยวหยิบเอากระเป๋านั้นให้นะเออ เปิดเปิดกระเป๋าดิ เปิดดึงดึงแบงค์มาดึงแบงค์มาให้นะดึงดีๆนะเดี๋ยวไอ้นั่นร่วง
อันนี้ก็สามสิบ
เออค่อยๆดึง เออ
เดี๋ยวทอนเจ็ดสิบต้ม สิบบาทเจ็ดสิบบาท
อ่ะ ถือให้ด้วย อ่ะเก็บ ต้องถือดีๆระวังเดี๋ยวบัตรมันจะร่วงอ่ะ
วาง
บัตรร่วงแล้วซวยเลย เออเอาเก็บ ค่ะเพื่อนๆเดินต่อนะคะ เดี๋ยวเราอ้อมไปทีละซอยเนาะ
สิบบาทสั่งได้นะคะ
พริกกะปิก็น่ากิน
แป๊บนึงนะคะ
น้ำพริกกะปินะคะ ร้านขายโทรศัพท์ อยากได้หูฟังมากเลยอะ
ไปดิ
ไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์ มีร้านผักขายผักสดนะคะ
เอาสิบห้าบาท
ผักสด
ได้ลูกอยากได้ไอ้นั่นว่ะ
อะไร
มุ้งอ่ะ
เอาไปทำอะไร
กลางนอน
ยกอยาก ไปนอนในห้องก็ไม่มียุงแล้ว
ย้ายมาก็ย้ายแล้ว
เออเจนก็ก็ไปอยู่ในใน
ขายตรงนี้แต่ไม่มา
ในห้อง
ไม่มา วันนี้ไม่มาจ้ะไปเผาพ่อพี่เนียน
น้ำพริกก็น่ากินเหมือนกัน น้ำพริกผักต้ม
เอาอะไรดีจ๊ะ เบอร์ไอ้ฝันมีแต่เบอร์เมีย
น่ากินอันนี้น้ำพริกอะไรอะคะอย่างเงี้ย
ปลาร้าพริกแห้งค่ะ
ถุงเท่าไหร่มั่งอะคะ
สิบห้าบาท
เอาไหมหยก เดี๋ยวเดี๋ยวมาดู
เผาก็สิบห้าบาท
เลือกไม่ถูกกันเยอะนี่ไงขนมจีนนะ ซื้อไหม
ขนมจีนไหมจ๊ะทุกคนนะคะ
ไปเดินเข้าไป มาน้องยกมาดูขนมจีน
ขนมจีนจ้า โลนึงสามสิบจ้าพี่ จ้า
ขนมจีนนะน้ำยามีหลายอย่างเลย
จ้าวางก่อนได้เลย หญิงก็ได้นะหนูอยากได้
เท่าไหร่อันนี้สามสิบ
สามสิบจ้าพี่โลนึงจ้า จ้าพี่ขอบคุณนะจ้า
เดินเดินเดินไปข้างหน้า
ขนมจีนจ้าพี่ดูก่อนได้นะ
นี่ละไอ้ตลาดตรงหน้าโรงพยาบาลนะคะเขามีวันไหนมั้งคะ
อังคารกับเสาร์พี่
อ๋อหนูหนูตอนแรกหนูเข้าใจว่าวันนี้มีหนูก็เลยไม่เห็นมีก็เลยเดินมานี่
จ้า อังคารกับเสาร์พี่จ้า
ขอบคุณนะคะ
จ้า ขนมจีนจ้าดูก่อนนะจ๊ะ
อ่ามีอังคารกับเสาร์นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันเสาร์ไหนนั่นมากับกุยนะ
เออ
เดี๋ยวกูเลี้ยงนม
เสาไหนเสาถึงเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวดูก่อน ยังไม่ตอบ เราวนไปซอยไหนเนี่ยเรางงแล้วเนี่ย มีต้มปลา อืม พาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยๆนะคะมันค่อนข้างแฉะหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าเนี่ย ฝนมันตกหลายวันนะคะ
เดี๋ยวผมก่อนแล้วนะครับ
มีกับข้าว เยอะแยะเลย กับข้าวผลไม้ มังคุด มังคุดน้อย <laughs> โอ้เนี่ยโลละสามสิบเอง ผลไม้นะคะ เสื้อผ้า เดี๋ยวเดินไปดูเสื้อผ้าแป๊บดิ เสื้อผ้ามือสองนะคะไม่รู้มีไซส์นาหรือเปล่าเดินไปดู เดินดูเรื่อยๆ <laughs> ใครผ่านไปผ่านมาแวะชมได้นะคะ หยก มันไม่มีไซส์ป่ะ <laughs> เราก็แอบดูไปอย่างนั้นแหละ เสื้อผ้ามือสอง มีแต่ตัวเล็กๆอ่ะ มีแต่ตัวเล็กๆอันนี้เท่าไหร่ห้าสิบ ก็สวยดีนะ
นะเออ
นี่เพื่อนๆสวยไหมคะ
สวยดีพี่โนด สวย
อันนี้ตัวเท่าไหร่อะคะตัวละห้าสิบหรอ
อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อไซส์ใหญ่
แต่มันเกงมือไอเกงมือสอง
อืมแล้วก็ใส่ดีนะ แต่มันเล็กนะใส่ไม่ได้ อันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะเมื่อก่อนน้องนาก็ขาย ขายเสื้อผ้ามือสองนะ อันนี้เป็นกระโปรงปะเนี่ยกางเกง
อยากได้วะเนี่ย
ตัวละห้าสิบ
อยากได้ไม่ตังค์
สวย
มียี่สิบ
สวย เดี๋ยวหลังเรามาอีกไหมเอ้ยเอามาวันเสาร์อะตลาดเนี่ยมีเหมือนกันหมดเลย
มี เหรอ
เออแต่ก่อนยายเน่าก็มา ขายนะเว้ย
อืม
ขายเสื้อผ้าสองขายขายขายเสื้อผ้าเลี้ยงหลวงพี่ก่อนหลวงพี่มาทำงานนี่นี่ขายขนเสื้อผ้าสองใส่มอไซค์ขาย
เนี่ย อ๋อ ไม่ขายเหรอ
อืมให้นั่นนอนอยู่บ้านกิน
เนี่ยอันนี้ยี่สิบบาทเหรอ
อืม
ยังใช้ไม่ได้มันตัวเล็ก
ใส่ไม่ได้ มาหยกมาหยกดูเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวหลังเรามาดูกันใหม่ กางเกงก็น่าซื้อ
วันนี้ใส่กลับบ้าน
เนี่ยค่ะตลาดนัด หน้าโรงเรียนเสาให้ กว้างใหญ่ด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวหลัง ขับรถไป ตลาดต้นตาลกันไปทางนู้นอะเอามอไซค์กันไปสองคนเรา
นี่นะ
เออเลยไปอีกไปอีกหลายโลอยู่แต่ว่าออกไปเส้นเนี่ย เนาะ เราถึงซอยไหนแล้วเรามาซอยนี้ มาซอยนี้กันต่อ นะคะเพื่อนๆของเยอะมากเลยซื้อไม่ถูกเลยอะ ผักก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ซื้อไม่ถูกเยอะจัด มะม่วงก็น่าซื้อเนาะ โลละยี่สิบ
ปิดไม่ได้เอาที่ปิดมาด้วยวะ
ตอนละห้าบาทเลยนะจ๊ะ
ของเยอะมากเลยนะคะผักก็เยอะเพื่อนๆเลือกไม่ถูกเลยค่ะ
ละห้าบาทจ้าเลือกกันเลยจ้า
เยอะมากเลย ไม่รู้จะซื้ออะไร อืมผักเยอะมากเลย เยอะมากเลยเพื่อนๆ ผ่านมาแถวนี้มาแวะชมได้นะคะ ตลาดหน้าโรงเรียนเสาให้นะคะ เลือกไม่ถูกเลย มีสตอ ผักสตอนะคะ ไปตรงไหนต่อดี ดูกับข้าวนะคะเพื่อนๆ กับข้าวถุง เยอะมากเลย อันนั้นลาบอะไรคะ
ค่ะ
ลาบปลาดุก
เนาะผัดไก่นะคะอย่างเดียวเนาะ จ้าอย่างเดียวจ้ะ ผัดหมี่ยี่สิบบาทจ้า
อืม เดี๋ยวเดินมาดูดูดูตรงนี้ก่อน
ลาบบานอะไรคะ แกงส้มจ้ะ
คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ เริ่มเริ่มเย็น คนเริ่มเยอะ ไม่เจอของโปรดแล้วอะ เต้าเจี้ยว หล่นเต้าเจี้ยว
แกงสับปะรด
หล่นเต้าเจี้ยว
แล้วก็ผัดผัก ผัดอะไรนะผัดผัก ผัดผัก
อันนี้เต้าเจี้ยวหล่น
ผัดผักถุงหนึ่ง ได้แล้วค่ะ ยี่สิบห้าบาท
เต้าเจี้ยวหล่น กับข้าวเยอะมากเลยนะคะ เต้าเจี้ยวหล่นตักขายยังไงคะ
ยี่สิบยี่สิบห้าบาทจ้ะ
อยากกิน
จืดแกงจืดก็น่ากินเนาะ
ไหนเนี่ย
นู่นน่ะเออ
เอาไหมล่ะ เอามาซื้อให้ ซื้อให้ถุงนึง หรือจะกินขนมหรือจะเอากับข้าว เอาเลือกให้เลือกอย่างหนึ่ง
อันนี้อะไรเนี่ย
ต้มจืดหน่อไม้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ต้มจืดหน่อไม้
เอานี่ดีกว่า พิเศษ
ขอผัดผักถุงหนึ่ง
ได้กับข้าวเราไม่ได้ให้ขนมนะ เพราะว่า
เออ
ให้เลือกให้เลือกอย่าง เดี๋ยววันเสาร์ค่อยมามาใหม่
เอานี่
อืม
ผัดผัก
ลาบปลาดุก เอาลาบลาบปลาดุกถุงหนึ่งค่ะ แล้วก็เต้าเจี้ยวถุงหนึ่ง
ลาบปลาดุกสามสิบ
ซื้อกับข้าวนะคะซื้อแกงถุง
ลาบปลาด้วย
อันนี้ตั้งแล้วใช่ไหม อันนั้นสั่งเขายัง สั่งเขายัง อันอันนี้ถุง แยกถุงก็ได้ค่ะพี่คนละเจ้ากัน
ห้าสิบห้า อันนี้ ห้าสิบห้า
ค่ะ อายกถือ แกงจืดบนเส้น ข้าวเยอะมาก
แปดสิบบาทจ้ะ เดียวเหรอคะ
ค่ะไป นะคะ ซื้อซื้อเสร็จแล้วเนาะซื้ออะไรอีกไหม ไปไปไอเลี้ยงไอติมอันนึงไปแท่งหนึ่งไป
หาตรงนู้น
เลี้ยงอืมมาก็เลี้ยงดีอยู่นะ ต้องมา <laughs> ต้องมาเป็นเพื่อนนะ
เอาขนมเมื่อกี้กับหน้าของตูนมันมาอยู่ยังไม่มืด
เอาเหรอเอองั้นก็ไม่เอา
เออ
เอานมอะไรอะ
หาหนมก็ได้
ไปให้นมถุงละสิบบาทถุงหนึ่งไป ไม่มีเงาะด้วย มีขนม เอาไหมไข่ถุงเท่าไหร่คะ
เอา
ขนมหวานนะคะ
เหลือฝักขยะก็ได้
เนี่ยนะอันนี้ก็สิบบาทใช่ไหมคะเอา เอาสองห่อไปให้ให้ตาห่อหนึ่งไอ้ไก่ยกห่อหนึ่งนะ
เออ
เออ ไปแล้วเราก็จะกลับกันแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวค่ำ อ่าถือ ไปเรากลับกัน จะกลับแล้วนะคะซื้อกับซื้อกับข้าวเสร็จแล้ววันนี้มาซื้อแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันหลังมาใหม่ ก็จะกลับของไข่เยอะมากเลยนะคะ ของไข่เยอะมากเลยเดี๋ยวน้องนาเดินแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราก็จะต้องกลับกันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมืดเดี๋ยวจะไปส่งน้องหยก ที่บ้านอีกนะคะบ้านพี่สาวอีกนะ เดินแค่นี้ก็หอบแล้วเนาะ มีส้มตำ อยากกินส้มตำหมูกระทะก็มีนะคะ เองกูเลิกงานมาห้าโมงก็ได้ห้าโมงครึ่งก็ได้มึงแต่งตัวรอกูเลยวันนี้ ปังนุ่มสิบห้าบาท ราคาน้องนากลับแล้วนะ มีสามโลร้อยสามห้า มาที่รถแล้วนะคะ ของกินเยอะมากเลย ของกินมากเยอะ อายก bye bye เพื่อนสิ
บาย
<laughs> bye bye แล้วกลับแล้วนะคะน้องนากลับแล้วนะ ให้ดู ให้ดู <laughs> กลับแล้วนะคะ bye bye นะคะ bye bye แล้วนะ นี่ตลาดนะคะ ว่างๆเดี๋ยวน้องนาจะมารีวิวให้ดูใหม่นะเพื่อนๆนะ bye bye นะคะ bye bye